มะม่วย เป็นพืชกินเมล็ด คล้ายกับการกินถั่ววอลนัท ถั่วอัลมอนด์ เมล็ดแปะก๊วย เกาลัด หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก หาได้จากป่าในแถบภาคอีสาน เรามาทำความรู้จักวิธีการกินกันค่ะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีวิถีบ้านข่อยมื้อนี้มานา แล้วพามากินมะอันนี้ มะเมยจะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นโถชนิดหนึ่งของเมืองไทย คือกับที่เขากินอ่ะ พวกโถอัลมอนด์โถโถผลก็อันที่เขาเกะอ่ะ เออ
มันเขาหอมมาเมยบ่
อืม อันนี้หอมมะเมย แต่ไม่รู้ว่าทางอื่นเขาฮ้องเราไม่รู้ว่ามีทางอื่นกินเป็นบ่มันจะเป็นทางในเป็นอันนี้ ข้างในมันจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้
ผู้ไทยของน่ะมาเมยผู้ไทยของน่ะมันลาวของน่ะมากมวย
หอม อ่า อืม มันหอมหอมนุ่ม
กินมันละแซ่บ
ๆมันมัน หวานหวาน แซ่บ ก็ ต้มเสื้อน้ำให้มันท่วมหมดจนน้ำมันแห้ง แล้วมันก็จะแตะ
แบบนี้ยายก็เลยตำมะฮุ่งเข้มๆแบบนี้นะ
จน มันก็ละแตะออกแบบนี้มันก็แกะได้แสดงว่าสุกถ้ามันแตะนี่เลย อืม มันจะแตะเป็นซี่แฉกแบบนี้เลย ต้นของมันเป็นคือ เงินกงหาย เป็นเครือไม้แข็งเด้อ ไปหากินเบิ่งเพื่อยังไม่เคยกิน มันเกิดตามโคกตามป่าดอก มันสุกเป็นโพงคือหมาองุ่นเนี่ย ว่ามีคือเนาะคือหมาเพนหรือวะ
ซุปเหลือง
อ้าวสุกสีแดง อ้าวน้อยเขียวๆซ้ำปูมือปูตีนเนี่ยนะสุกแดงๆแล้วก็บีบเอาทางในมันมันจะเป็น เปื้อแบบนี้แล้วก็คู สีเหลือง ค่ะ เอาทำเนี่ยไปหากินข้าว ไปกินข้าวเที่ยงก่อนมา มาเลยพี่น้องมากินข้าวให้ตำมะฮุ่ง กับอัน อืม ตำมะฮุ่ง กับปิ้งเขียดไม้ไข่นี่
เต็มอุ่นมาบ่นี่
อืมข้าวเย็น
บ่เป็นอันนี้
<coughs> เอาจะเอาติวเข้ามาอย่าติวมาซะไหม
มา ที่เย็น จ้าพี่น้องแล้วลงดำหน้าแล้วบัดนี้ เออเออเออมนปลามนดิ แล้วพามาเบิ่งกกอัน มะเมยมะมุยมะเมย ที่เอาไปโค สุกินนะคะคืดอ้อแล้วพี่น้องว่ามันคือพอเหรอ มันคือมะแปะโกย รสชาติ ประมาณนั้นนะคะ คล้ายๆกันแต่ก็อาจจะมี มีเหมือนเป๊ะนะคะ แต่ว่าคือกันนะคะ มีความเหนียวนุ่มนึบๆประมาณนั้นนะคะ นี่จะเฮาก็เอาอยู่โคกอยู่ป่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง กกมันเนาะ ก็จะเป็นเคอแบบนี้นะคะ นี่เป็นเคอ แล้วก็ เป็นอ้อมาแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวมาพลนเลย นะจ๊ะนะเป็นมะแบบนั้นเดินนะมันเป็นโพงแต่ว่าอันนี้ว่าสุกหล่นไปแล้ว นะคะมันก็เป็นเครือขึ้นไปพู เป็นขึ้นไปพู นี่แหละจ้ะอันนี้คือต้นของเพิ่นนะคะ นี่แหละพี่น้องจ้ะ ไปดำหน้าก่อนบัดนี้พี่น้องจ้ะนี่เราจะพามาเบิ่งอันมะอันนี้เนาะมันนี้เป็นอัน เขาฮ้องเพิ่นว่าเป็นโถอีสนิดนึงเป็นเป็นตระกูลโถหันนะคือเขาขายอัน ตามห้างตามอันนั้นโถอันเดี๋ยวก็มันเป็นหน่วยยาวๆค่ะนะ คือกันนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละจ้ะพี่น้องมื้อหน้ามีผลึกกันละมาถ่ายทอดเธอเบิ่งอีกคือเก่าหันละจ้ะ อ่าขอบคุณผู้ที่เฮามาติดตามรับชมคลิปของวิถีบ้านข่อยจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ